สำหรับสนามสองะนะครับที่บาราซิลนะครับก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับว่าเราไม่สามารถชนะใครเลยได้แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการเล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ย เราสามารถเล่นได้ดีนะครับแต่บางจังหวะในเรื่องของการควบคุมของจังหวะการเล่นในช่วงวลปลายเนี่ยต้องยอมรับาจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าเรื่องของร่างกายเราด้วยประกอบนะครับแต่มันก็ไม่สามารถไปข้ออ้างได้นะครับคนก็เหนื่อยแต่เราก็ไปต้องกลับมาปรับปรุงและพยายาม ปรับตัวในช่วงที่เวลาที่มีอยู่เนี่ยโดยอาศัยสูวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับการกีฬาของประเทศไทยในเรื่องของการฟื้นฟูให้เต็มที่เพื่อจะสู้ในสนามนี้เพราะสนามนี้เองเนี่ยเป็นสนามที่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแล้วก็แข่งมากด้วยในสนามนี้นะครับในเรื่องของการแข่งขันครับก็ต้องยอมรับว่าทุกทีมก็คือแข่งขึ้นแล้วก็เขาก็ศึกษาเรามา เราก็ต้องยอมรับว่าเราอะเล่นเล่นเสีย,เ,เ,ยเยอะพิพาทเองแล้วก็วในทีนั้นเขาตัวสอนนะครับประตูสองก็อยู่ใกล้ประตูหนึ่งกับประตูสามนะครับประตูสองทำให้เราก็ทําให้เราแบบไม่ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยแล้วก็มาสนามซ้ำแล้วก็ต้องเรียนรู้จากสนามซ้อมแล้วก็มา,า,มามพัฒนากันต่อค่ะว่าจุดท้อของเราตรงไหนเรา ก็ต้องดูครับตอนนี้นะครับสภาพร่างกายนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยก็มีมั่งแต่ไม่ได้เยอะมากกันนะครับเพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ทําการรักษามาตลอดแล้วก็ในเรื่องของมาถึงตรงนี้เราต้องใช้อีกทีหนึ่งด้วยความสมบูรณ์นะครับประกอบกับเราต้องวัดกับนักกีฬาที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่าใครมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับเราถึงตัดสินใจอีกทีครับโอเคครับขอบคุณครับ